This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับวันนี้ผมมาพร้อมกับน้องจีเช่นเคย สวัสดีครับน้องจี Hi.
สวัสดีค่ะ
How's it going?
It's pretty good.
Yeah, so how's your life?
<laughs> Well, I think I am in control of my life right now.
Oh, pretty good.
Everything's quite organized. I can do the task on time.
That's a great thing to hear. So how's your work life?
It's getting better.
It's getting better.
It's getting better. Well, I feel like I can say this because I've been working for like maybe 4 or 5 months now. And at first, I'm really struggling. Like I'm not organized.
Mm-hmm.
I don't know what to do. I don't know what I should do. But now, like 4 or 5 months in, I think I kind of get the flow of it.
Yeah, you're getting used to your workflow and your workload already, right?
Yes. Am I? <laughs>
I think so. You've been doing pretty good. I gotta say that myself.
Mm-hmm.
Very impressive.
Okay. Thank you.
<laughs> You're welcome.
Mm-hmm.
วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของชีวิตการทำงาน บางคนเนี่ยคำถามสองคำถามเนี่ยมีคำตอบที่ต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะ How's life กับ How's your work life?
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาแยกสองอย่างเนี้แบบอย่างเด็ดขาดออกจากกัน ชีวิตการงานอาจจะดีแต่ชีวิตพูดถึงโดยรวมอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้
อืมค่ะ
นะครับ or the other way around แต่วันนี้เราอยากจะพูดกับคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการทำงานนิดหนึ่งนะครับ อาจจะกำลังเบื่องานก็ได้
อืม
อาจจะกำลังสงสัยว่าตัวเองอยู่ที่งานนี้มันเหมาะสมจริงหรือเปล่า Am I making a good enough contribution to the job I'm doing right now? Am I a valuable member of my team? Or am I really cut out for this job even? บางทีคุณอาจจะไม่ใช่คนที่โชคดี เหมือนกับอีกหลายๆคนที่นี่คืองานในฝันของคุณที่กำลังทำอยู่นะครับ คุณอาจจะเลือกงานนี้หรือว่าจำเป็นต้องเลือกงานนี้ หรือเผอิญได้งานนี้ด้วยหลากหลายเหตุผล แต่ที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้คุณโอเคหรือเปล่า กับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ในชีวิตการทำงาน ผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่คล้ายๆ กับจะเป็นภาคต่อของหนังสือที่เคยมาพูดในรายการหลายครั้งแล้วก็คือ Designing Your Life ตอนนี้นะครับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ทั้งสองคนก็คือ Bill Burnett กับ Dave Evans เขาเขียนหนังสือเหมือนกับภาคต่อออกมา ชื่อว่า Designing Your Work Life เพราะฉะนั้นเรากำลังจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะเลยนะครับ มีอยู่บทหนึ่งซึ่งค่อนข้างสะดุดผมมากเลยนะครับ ก็คือ notice what's working at work เรารู้หรือเปล่าว่างานของเราเนี่ยมีอะไรที่มัน work หรือไม่ work บ้าง เหตุผลก็เพราะว่าเราอยากจะโฟกัสในสิ่งที่ work ใช่ไหม แล้วก็ในสิ่งที่ไม่ work เราจะได้รู้ว่าโอเค I should be working on that, I should be fixing that problem so it would work later, right? เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างที่มัน work ในการทำงานของเรา หลายๆ คนไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรามัวแต่ก้มหน้าก้มตาทำงาน จนเราไม่ทันได้แบบเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ดูซิว่า hey, what's working? And it seems like everything is not working because I feel so confused, I feel overwhelmed
อืม
by work all the time. But maybe you have to take a closer look at what is happening actually, because maybe a lot of things might be working more than you know. นึกออกปะ
อืม yeah
เพราะว่าบางทีพอทุกอย่างมันท่วมท้นน่ะจะรู้สึกว่าโอ้แย่ถามว่า how's work today? เราก็จะบอกว่าอ๋องานหนัก
อืม
งานยุ่ง
ใช่ค่ะ <chuckles>
busy แต่จริงๆ มันอาจจะมีอะไรดีๆ แบบซุกซ่อนอยู่ก็ได้เนาะ
อือฮึ
หลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นน้องจีวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งที่เรียกว่า Good Work Journal.
Ooh.
Yeah. So I gave you this, actually not the whole book, but some chapter of this book to you to kind of catch up on.
Go through. Yeah.
So from what you can tell,
Mhm.
what would be the definition of a good work journal?
I think a good work journal, well, a journal is like when you เหมือนไดอารี่นะคะ Journal is like when you write things down of like what happens in your day or like you label out what task you're gonna do that day ก็คือเป็นเหมือนการแบบบางคนอาจจะทำเป็นสไตล์แบบ essay ก็ได้เขียนว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นหรือบางคนอาจจะทำเป็น bullet journal ก็คือทำเป็นข้อๆว่าโอเค today กินกาแฟวันนี้อ่านหนังสือไป20นาทีวันนี้ทำงานชิ้นนี้เสร็จก็จะเขียนเขียนเขียนลงไปประมาณนั้นใช่ไหมนะอืม
ใช่ นั่นคือคำว่า journal เลยเนาะ
But for good work journal,
อ่า Yeah.
does it have something to do with like <chuckles> your work? Well, of course.
Yeah, of course, of course.
Okay.
But specifically about something that is good, basically, that is happening at work.
Mhm. Mhm. Yeah.
เออ ก็คือสำหรับคนที่อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้เขียนบันทึกนะครับ แล้วจะลุกขึ้นมาเขียนบันทึกเลย อาจจะรู้สึกเป็นเรื่องยากอะแบบต้องเขียนอะไรบ้าง ต้องเขียนให้มันแบบเป็นพารากราฟเลยหรือเปล่า หรือต้องเขียนเยอะไหม บันทึกอะไรละเอียดหรือเปล่า ไม่ต้องเลยนะครับ วันนี้เราจะบอกว่าคุณสามารถพัฒนาทักษะการเขียน especially in English, because that's
Mhm.
One skill that we kind of have a very slim chance on working on
Yeah, true.
เพราะว่าเราอาจจะได้ฟังเรื่องฟังเนี่ยได้ยินง่ายมากเลยใช่ป่ะเปิด YouTube เปิดอะไรพอดแคสต์ก็ฝึกฟังได้ละ
อืม
ฝึกพูดฝึกพูดกับเพื่อนก็ยังได้ ฝึกพูดกับตัวเองอย่างที่เราเคยแนะนำไปหลาย ๆ ครั้งก็ยังได้นะครับ
ใช่ค่ะ
การอ่านก็ทำได้ง่ายมากเลย search อินเทอร์เน็ตต่างๆ แต่การเขียนเนี่ยถ้าเราไม่มีเหตุผลมากพอที่จะเขียนอะไรเลย
อืม
เราก็จะไม่อยากเขียนเราขี้เกียจ
ใช่ค่ะแต่วันวันหนึ่งเราก็แบบไม่มีเวลามานั่งเขียนเองด้วยแหละอืม
ถูกป่ะ แล้วก็คำถามใหญ่มากเลย เขียนอะไรอ่ะ
อืมใช่ค่ะ
วันนี้เราก็เลยชวนคุณมาแก้ 2 ปัญหาในเวลาเดียวกัน 1. เพื่อทบทวน
อือฮึ
ชีวิตการทำงานของคุณว่ามันกำลังดีอยู่หรือเปล่า กับ 2. ฝึกทักษะการเขียนภาษาอังกฤษแบบสั้นๆไม่ต้องยาวมากนะครับ So this would fix like two problems that we have.
อืม ค่ะ
We can practice writing in English, and also we can kind of reflect on our life at work so we know what's working or what's not, right? เพราะฉะนั้นคำว่า Good Work Journal นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ทบทวน เขียนง่ายๆทำอย่างที่ผมบอกได้เลยนะครับ คือเราจะเขียนแค่ 3 อย่าง อย่างที่ 1 คืออะไรครับน้องจี
What did I learn?
อย่างที่ 2
What did I initiate?
แล้วก็อ่านที่ 3 ครับ
Who did I help?
คำถามแรกคือ What did I learn ก็แปลว่า
แบบวันนั้นเราเรียนรู้เรื่องอะไรอืม
สิ่งที่เราได้เรียนรู้
อืม
อันที่ 2 What did I initiate?
เราได้ทำเหมือนแบบเริ่มทำอะไรสักอย่างในวันนั้น
ริเริ่มนะครับ initiate ก็คือเป็นผู้ริเริ่มนะครับ
ใช่ค่ะ
และอย่างที่ 3 Who did I help?
ก็คือเราได้ช่วยอะไรใครบ้าง
แค่ 3 อย่างนี้พอครับคุณผู้ฟังครับ
อืม
แล้วก็ทำเป็นตารางนะครับทางแนวตั้งแบ่งเป็น 4 ช่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ช่องที่ 1 เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ช่องที่ 2 ก็จะเป็นช่องที่จะเขียน What did I learn เรียนรู้อะไรบ้าง
อือฮึ
ช่องที่ 3 เขียน What did I initiate และช่องสุดท้าย Who did I help เพราะฉะนั้นในแต่ละวันก็จะมี
อืม
3 อย่างนะครับ
ใช่ค่ะ
วันไหนไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเขียน เช่น วันนี้ไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่เลย
อืม
ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้
ค่ะ
หรือวันนี้ไม่ได้ช่วยใครเลย ก็ไม่ต้องเขียน วันนี้ไม่ได้ริเริ่มอะไรเลย
อืม
ก็ไม่ต้องเขียน แต่ว่าถ้าสมมติเกิดมีสิ่งที่เข้าข่าย 3 อย่างนี้ ก็แค่เขียนลงไปนะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับว่าในแต่ละวันนั้นมันมีอะไรดีๆ ที่เกิดขึ้นบ้าง ซึ่งแต่ละอย่าง what you learn, what you initiate, and
อือฮึ
what or who you help would reflect on something valuable
อือฮึ
about your work. มันจะสะท้อนให้เห็นว่า อ๋อ คุณค่าของเรา หรือว่าสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง So this process makes your observations about work explicit and tangible.
อื
Explicit ก็คือ
แบบชัดเจนแจ่มแจ้งมากขึ้น
และคำว่า tangible ก็แปลว่า
Tangible is like something you can จับต้องได้ เหมือน แบบ
something you can touch
ใช่อะไรที่มันแบบเป็นของจริงแล้ว you ทำจับทำได้จริง
ใช่ ไม่ใช่คำที่มันเป็นนามธรรม เช่นรู้สึกดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า oh, this is what happened
ๆอาใช่ค่ะ Yeah.
ก็คือเป็นสิ่งจับต้องได้เลยนะครับ And then you can see if anything pops out at you
อือ ฮึ
by asking the question, "What do you notice?"
อืม
เพราะฉะนั้นก็ได้ดูเลยนะครับว่าสิ่งที่คุณเห็นว่าอ๋อมันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร So this will help you gain awareness of what's working in your life and what's not.
อืม
Over time, these practices contribute to a sense of moving in the right direction. ก็แปลว่าเมื่อเราเห็น pattern บางอย่างนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเคนี่คือสิ่งที่ work เพราะว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นแล้วเรารู้สึกดีมากเลย
อืม
แล้วมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นบ่อยมาก So this is probably the direction I should be moving toward.
อือฮึ
เราก็จะรู้ว่าเราควรจะมุ่งไปทางไหนต่อไปนะครับ
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ you should write down things that actually happen, no matter how big or small they are. บางทีเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันมีความหมายคือสิ่งที่มันต้องยิ่งใหญ่
อืมค่ะ
ซึ่งจริงๆไม่ต้องก็ได้นะครับ เล็กๆก็ได้ เช่นสมมุติเราจะบอกว่า "Who do you help?" เราอาจจะหมายถึงแบบต้องแบบช่วยชีวิตเขาเลยหรือเปล่า
<laughs>
ไม่ต้องก็ได้นะ แค่แบบ
Yeah.
ช่วยหยิบจับช่วยเขาจัดของ
อือฮึ
มันก็นับแล้วนะ
อือฮึ
เออ แล้วมันก็จะแสดงให้เห็นถึงแบบ the small incremental adjustments ก็คือเมื่อเราเห็นว่า incremental มันแปลว่าอะไรครับ
Incremental is เหมือนจำนวนที่มันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแบบ
ขยับขึ้นทีละหน่อยเนาะ
ใช่ทำบ่อยๆขึ้น
ใช่ ประเด็นก็คือเมื่อเราเห็นว่าสมมตินะครับ เฮ้ย ในช่อง Who do you help เนี่ย เราได้เติมเยอะมากเลย
ค่ะ
เอ๊ะ แสดงว่าเราเป็นคนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่นว่ะ
อืม
งานส่วนตัวอาจจะแบบก็โอเค แต่เราจะรู้สึกฟินมากเลย เวลาเราไปช่วยคนอื่น
Yeah.
แล้วเขาแบบขอบคุณ เฮ้ย นี่คือสิ่งที่ทำให้เราฟิน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหมาะกับเราคือ เราเป็น supporter ที่ดีหรือเปล่า
อือฮึ
เราเป็นฝ่ายสนับสนุนที่ดีมากเลยนะ เราอาจจะไม่ค่อยแคร์มากว่าเราต้องมีชิ้นงานเป็นของตัวเอง But it's very important that I support other people
อือฮึ
and that makes me happy. เราก็อาจจะรู้สึก อ๋อ เรามาสาย support ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นอนาคตเราอาจจะแบบ งั้นถ้าเกิดเรามีโอกาสในการจะแบบลอง take on the new project มีอะไรที่น่าจะเหมาะสมกับเราในฐานะ supporter ไหม
อืม
เราชอบดันหลังคน ชอบแบบช่วยให้คนอื่นเขาแบบทำในสิ่งที่เขาชอบทำได้ดี เราอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ passion เยอะ แต่เราชอบเรื่องนี้ว่ะ เออ อันนี้เราจะเกิดมันจะเห็นได้จากการที่แบบโอ้ช่อง Who do you help นี่แบบเพียบเลย
เต็มๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วมันก็อาจจะแปลว่า เราจำเรื่องที่เราช่วยคนอื่นได้ชัดเจนที่สุด
อืม
ในบรรดาเหล่านี้ เปรียบเทียบกับช่องที่ 2 คือสิ่งที่คุณแบบ initiate ริเริ่ม แล้วก็อันแรกคือแบบ learn อาจจะโดดเด่นน้อยกว่าช่องที่ 3 นะครับ มาดูทีละช่องเลยนะครับ ช่องแรก What did I learn? So like we said, you should be looking for small things. It doesn't have to be like a big deal, and it could be about the job itself
อือ ฮึ
or it could be about people. หลาย ๆ ครั้งเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องคนที่อยู่ในที่ทำงานของเรา แล้วนั้นก็ทำให้ชีวิตในการทำงานเราดีขึ้นนะ เพราะว่า once you get to know people, you can work with them better and you can please them like in the way that they want to be pleased
Yeah.
ใช่ไหม
You learn about them, right?
Yeah, so we can like interact better,
Mhm.
or we would have a better relationship, and better relationship sometimes equals better work. เราก็จะได้แบบ อ๋อ โอเค เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับทั้งตัวงานทั้งตัวคนกว่าได้บ้างนะครับ And also you can also be on the lookout for what we call an unlearning.
Mm.
Unlearning
Unlearning. <laughs>
unlearning คือยังไงครับน้องจี
Well, <laughs> unlearning, I guess it's when like instead you well, if you learn something, you already know that. But if you unlearn, I think it means that you thought you learned about it, but then it wasn't true. So then you learn it again?
อืม Yeah, so it basically means that you learned about something you thought was true before.
Mm.
And you found out that, oh, what I knew before
Wasn't true.
wasn't correct.
Ah, okay.
เออ
Is
เช่น
it like relearning?
Almost, I think, but you have to unlearn first, right?
Mm-hmm. Ah, I see.
อย่างในตัวอย่างหนังสือเขาเขียนว่า ตอนแรกเขานึกว่าสหรัฐอเมริกาใหญ่กว่ารัสเซีย แต่เขาเพิ่งเรียนรู้ว่า เฮ้ยจริงๆรัสเซียใหญ่กว่าเยอะเลยนะ
Yeah.
เออ
Oh, I see.
อะไรอย่างนี้เป็นต้น เขาก็เลย
Oh.
อ๋อ this is something I learned today.
Mm-hmm.
I learned that first of all, what I knew before was wrong. แล้วเราก็เรียนรู้ใหม่ว่าข้อมูลจริง ๆ แล้วเป็นยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
Mm-hmm.
So let's talk a little bit about the examples of what you can learn from anything at work
Okay.
อ่าฮะเช่นอะไรบ้าง
เช่น อันนี้เป็น example แบบ sentence
อือฮึ
example sentence นะคะก็คือ We can ask the camera crew from team B to help us with the new video project. They're free in most afternoons.
อืมอันนี้จากประสบการณ์ตรงของเราเลยนะตอนแรกทีมของเราเนี่ยกำลังจะซื้อกล้องใหม่เพื่อทำกับงานวิดีโอใช่ไหมครับแล้วก็พอไปดูปั๊บเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีม
อืมค่ะ
The Standard Wealth ซึ่งเขาแบบทำงานในตอนเช้าเนี่ย
ค่ะ
งานเขาก็จะเสร็จแบบก่อนเที่ยงนะแล้วช่วงบ่ายอ่ะกล้องว่างนะ
อือฮึ อืม
แล้วเราสามารถบอกว่าขอให้ทีมเขามาช่วยทำวิดีโอกับเราได้
อือฮึ
So that's something I learned today and that saved me a lot of money.
Yeah.
That saved us a lot of money.
Yeah. And it's also like in the process of unlearning because we thought they were like busy for the whole day, right? And
Yeah.
but then it came out as it wasn't true.
อ่าฮะ
So we learned that, oh, they're not busy.
อ่าฮะ
Okay. So I guess that's unlearning, right?
Yeah, เออก็เป็นสิ่งที่แบบเออนี่ไงเราเรียนรู้อาจจะเป็นเรื่องที่ไปแก้ปัญหาให้กับเรานะครับหรือว่าเราอาจจะเรียนรู้ว่า
อืมค่ะ The new coffee house near the office has great tea selections. Not so much with coffee. Croissants are okay.
เออเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะไม่เกี่ยวกับงานแต่มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมของงานก็ได้นะ
อืม
แบบเฮ้ยไอ้ร้านกาแฟที่เปิดใหม่อ่ะกาแฟไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแต่เฮ้ยชาดี
อืม
ชาดีครัวซองประมาณหนึ่ง
Yeah.
อย่างน้อยสมมติเกิดคุณรู้เรื่องนี้ไว้อะใครจะไปรู้อนาคตคุณอาจจะสามารถไปแบบสมมติมี guest มาที่ออฟฟิศเงี้ย
อือหือ
แล้วเฮ้ยเรารู้ว่า guest คนนี้ชอบดื่มชาไปสั่งชาจากร้านนี้
อืม
มันก็อาจจะทำให้ลูกค้าของคุณประทับใจก็ได้
Impressive.
ใช่ไหมเอ
Yeah.
อหรือว่าเราอาจจะบอกว่า Hey, today I learned that lots of people at work are murder mystery fans.
Oh.
เพิ่งรู้ว่าแบบมีคนรสนิยมในการอ่านนิยายเหมือนเราเลยอะชอบอ่านพวก murder mystery.
Mm, I see.
See, that's something that you learn from people at work. It doesn't have to be about the work itself, but people at work, that's okay too.
Yeah. อือฮึ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คุณสามารถจะเขียนลงไปใน Good Work Journal ของคุณได้เลยนะครับ อันที่สอง What did I initiate นะครับ So in order to feel like a designer in your job, you want to be creating and initiating things most of the time. ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะรู้สึกว่าเราเป็นดีไซเนอร์คือผู้ที่ออกแบบชีวิตการทำงานของตัวเราเองเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะที่เราจะต้องเป็นคนคิดริเริ่มและมีความเป็นเจ้าของโปรเจกต์หรืองานอะไรบางอย่างเหมือนกัน because you feel like you have more control of your world.
อือฮึ
ไม่งั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเราทำทุกอย่างตามสิ่งที่คนอื่นเขาริเริ่มไว้ แล้วเราก็ตามเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
อืมค่ะ
เราก็จะเป็นแบบสมาชิกคนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ แต่ไม่ได้เป็นเจ้าโปรเจกต์
อืม
น้องจีล่าสุดเพิ่งได้เป็นเจ้าโปรเจกต์เหมือนกันหลังจากที่เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์คำนี้ดีพอดแคสต์มาพักหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ได้เป็นเจ้าโปรเจกต์แล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค just tell us a little bit about your project.
Okay, so my new project, well, it's a new podcast called Talk Therapy
อ่าฮะ
คุยชีกับพี่และเธอ
อ่าฮะ
So we basically wanted this podcast to be like a Gen Z talk kind of type and เราก็จะเชิญ host พี่ๆ The Standard Podcast นะคะมานั่งคุยมานั่งแบบเมาส์มอยกันพูดงี้ดีกว่าว่าแบบเออเรื่องราวชีวิตเป็นยังไงเคยผ่านประสบการณ์ไหนมาบ้างแล้วก็มีประเด็น
อ่าฮะ
Gen Z ที่มันแบบสนุกสนุกอะไรเงี้ยก็จะมาชวนพี่ๆคุยประมาณนี้
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงเมื่อเราได้เป็นเจ้าของโปรเจกต์จริงๆซึ่งจากที่ได้ยินมาก็คือมันมาจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนฟังเราต้องการสิ่งนี้จริงๆใช่ไหม
Yeah
อ่าฮะ
ก็เหมือนเป็นการสร้างโปรเจกต์ <laughs> หาเรื่องให้ตัวเองนิดนึงค่ะ I mean, this project is kinda it's fun, but it's a responsibility. It's a responsibility that I've never like haven't the chance to do, and it's quite challenging, I have to say.
อ่าฮะ So basically you'll be a co-producer and also a co-host.
Yes.
อ่านี่ไงมันรู้สึกมีความเป็นเจ้าของว่านี่คือของของเรา
ใช่ค่ะ
นี่คือของที่เราแบบริเริ่มแบบก่อตั้งมาเลยนะครับคิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็มานั่งทำกันกับเพื่อนที่เป็น
อือหือ
co-producer อีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็จะ host รายการนี้ด้วยงั้นก็ฝากติดตามรายการใหม่ของน้องจีด้วยนะครับเร็วๆนี้เนาะ
ได้เลยค่ะเร็วๆนี้ค่ะ
โอเคอ่ะนั่นก็คือสิ่งที่เราควรจะเขียนลงไปใน Good Work Journal.
อืม
So if you were to write about this in your journal, how might that go?
อือ Yes. Well, I also have like my log. Let me look it up.
อืม
For the things I initiated for this show called Talk Therapy, I created the concept. I like find the references that I really like and find like topics that I really want to talk on the show.
อืม
อืม
เออก็เขียนลงไปอย่างนี้เลยนะครับว่า
ใช่ค่ะ
เราทำอะไรเกี่ยวกับรายการนี้บ้าง
อือฮึ
แล้วก็ถ้าสมมุติเกิดอนาคตมีการบอกว่าอัปเดตนะครับอีกวันหนึ่งอาจจะมีการบอกว่าโอเค we came up with the name of the show which is called Talk Therapy อีกวันหนึ่งก็อาจจะบอกว่าโอเค
Yeah.
we found the co-host หรืออะไรก็ตามทีนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราแบบ initiate นั่นเองนะครับ
ค่ะ
หรือต่อเนื่องจากเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วว่าเพื่อนร่วมงานของเราที่ออฟฟิศเนี่ยมีแฟนแบบ murder mystery เยอะ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
what I initiated, I could write down I started the murder mystery book club.
for example
อือฮึ
แค่สั้นๆแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะบอกว่า I suggested that our team should take a storytelling workshop
อืม
สิ่งที่คุณริเริ่มสิ่งที่คุณเสนอขึ้นมา แล้วก็อาจจะได้ทำอะไรอย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
อันที่ 3 Who did I help นะครับสิ่งที่คุณช่วย จริงๆเขาก็บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะมันจะมีความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันคือ relatedness
อือฮึ
หรือว่า being helpful. So basically everybody wants to be helpful in some way because we want to be needed. ถ้าเกิดเราไม่มีประโยชน์กับใครเลย
อือฮึ
เราไม่ได้เชื่อมโยงกับใครเลย ไม่ได้ relate กับใครเลย เราก็จะต้องมาสงสัยว่า แล้วเราจะอยู่ในสังคมนี้เพื่ออะไร ฉันมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรวะเออ
อือฮึ
That's the basic human needs.
อือฮึ
So we want to be related, we want to help people. เพราะฉะนั้นช่องนี้มันก็เลยสำคัญเหมือนกันที่เราจะสะท้อนสิ่งนี้ลงไปใน Good Work Journal ด้วย เป็นต้นว่า โอเค today I help Mike prepare the marketing presentation with the graphics.
อืม
ช่วยตะไม้นี้นะครับทำกราฟิกเพื่อเตรียม
ค่ะ
present อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือตัวอย่างนะครับของ Good Work Journal ซึ่งน้องจีก็แอบไปเขียนทำ Good Work Journal มาของตัวเองอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนลองดูซิว่า Good Work Journal ของน้องจีหน้าตาเป็นอย่างไร
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวก็จะขึ้นเป็นแบบใครที่อยากเห็นภาพจริงๆนะคะ
ครับ
ก็ไปดูใน YouTube ได้ที่ The Standard Podcast Channel ของเราเป็นแบบโลโก้สีม่วงเข้าไปดูในวิดีโอได้นะคะ ก็เป็นอ่ะ G's log ละกันของ Good Work Journal นะคะ Day 1 ก็คือ <laughs> ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ไม่ได้ help ใคร แต่ว่า
เออ
initiated ก็คือเขียนสคริปต์ทำสคริปต์ที่เป็น introduction and hosted a meeting with my co-producer.
อือหืออือหือ
For day two, well, I feel kind of pressure. I kind of pressure myself that I should be learning more and helping more people. So I started it out with like, I learned that there are too many ways to say sorry.
อือหือ
Because I always thought that like, oh, we can just apologize and, oh, say I'm sorry, that's all. But there are so many ways you can say sorry. For the things that I initiated, I started a demo for a new podcast. And I still haven't <laughs> helped anyone yet. Okay. So moving on to day three, I learned like the basic information about Enneagram and mainly the differences between MBTI and Enneagram. It's like a research for คำนี้ดี script นะคะ And I initiated, well, I don't know if it's an initiation, but I went on a workshop, a self-dating workshop, which I think is something that I really want to do like a long time ago, and I finally got a chance to. So I went on there and I helped my coworker proofread their YouTube captions. Mhm. For the fourth day, I didn't learn anything, but I recorded the episode 0 for a new show and I helped my good friend and a coworker set up the light for recordings. So for the fifth day, I learned how to use the green screen, which is pretty amazing. Like it's not that hard actually, and it's really exciting for me. For what I initiated, I finally used Trello, which is a system of like workflow that our office use, and I helped contact a guest for our show.
อื
That's all.
มแล้วก็เป็นหน้าตาของ Good Work Journal ของน้องจีนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองเขียนอะไรที่มันสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสในเรื่องของแบบต้องเขียนผูกประโยคให้เป็นแบบยาวๆ ประโยคความรวมความซ้อน grammar Good Work Journal อาจจะเป็น bullet อย่างที่น้องจีพูดไว้ตอนต้นก็ได้
อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็เขียนเป็น bullet ลงมา แล้วก็เขียนบอกให้เรารู้ครับ ให้เราเห็นว่าอ๋อหน้าตางานของเราที่เรารู้สึกว่าเราแบบพุ่งผ่านมันไปทุกวันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ควรจะหยิบออกมา
อือฮึ
แล้วก็พิจารณาดูทีละอันนะว่าเฮ้ยเราได้เรียนรู้สิ่งนี้ว่าเฮ้ยวันนี้เราริเริ่มสิ่งนี้เป็นคนแรกกับทีมเลย หรือว่าเราได้ช่วยอะไรใครบ้างนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้น่าจะช่วยให้หลาย
อือฮึ
ๆ คนเนี่ยเห็น value ของตัวเอง ของตัวงานของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น และอาจจะตอบคำถามคุณได้ว่า เอ๊ที่คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับงานในวันนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าแค่เรายุ่งมากจนไม่มีเวลามานั่ง reflect
อือฮึ
หรือจริงๆเราไม่มีสิ่งเหล่านี้3อย่างเนี่ยไม่มีการเรียนรู้ ไม่มีการได้ริเริ่มสร้างสรรค์อะไร หรือว่าไม่ได้มีโอกาสช่วยเหลือใครเลย
อืม
ในงานหรือว่าเป็นประโยชน์กับใครเลย จริง ๆ ในงานนี้หรือเปล่า มันน่าจะช่วยใครหลาย ๆ คนตอบคำถามได้ว่าคุณมีชีวิตในการทำงานที่ดีหรือไม่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทั้งหมดนี้เราได้มาจากหนังสือชื่อ Designing Your Work Life ซึ่งเวอร์ชั่นภาษาไทยมีหรือยังนะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็อ่านได้ทางแบบ Amazon Kindle หรือว่าในรูปแบบของ e-book แล้วนะครับเป็นหนังสือที่ให้ไอเดียดีๆ
อืมค่ะ
กับเราหลายอย่างมากเลยเนาะมันทำให้เราได้หยุดแล้วก็คิดแล้วก็ใคร่ครวญกับหลายอย่างที่เราอาจจะยังอื่นๆกับมันอยู่นะครับแล้วก็มันก็จะดีมากเลยถ้าเกิดเราได้ฝึกอ่านภาษาอังกฤษไปด้วย แล้วก็ได้เอาไอเดียบางอย่างมาใช้ในการทำงานด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องของชีวิตการทำงาน แล้วก็แหมบังเอิญเหลือเกินนะครับ เรากำลังจะมีพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานพอดีเลยนะครับหลังจากน้องจีโปรโมทรายการตัวเองไปแล้วนะครับ
อือฮึค่ะ
ผมก็อยากจะโปรโมทอีกรายการหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ English at Work ซึ่งน้องจีเองก็เป็นครีเอทีฟของรายการนี้ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ผมเองก็จะ host รายการนี้ร่วมกับ co-host อีกหนึ่งคนที่เร็วๆนี้จะพามาเปิดตัวแน่นอนนะครับ ก็เน้นไปเลยเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษที่จะใช้ในอาชีพการงานโดยเฉพาะนะครับ
อืม
คิดว่าน่าจะได้ฟังกันปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2021 นี้แน่นอนนะครับ แล้วก็สำหรับหนังสือเล่มนี้นะ Designing Your Work Life จริงๆแล้วมันจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะหยิบมาฝากเรื่อยๆก็แล้วกันคงจะไม่ใช่คอนเทนต์เดียวที่จะมาฝากจากหนังสือเล่มนี้นะครับ วันนี้เราได้ศัพท์ประมาณ 2 คำนะน้องจีเนาะ
ใช่ค่ะ
มีคำว่าอะไรบ้างครับ
มีคำว่า explicit
คำนี้หมายถึงอะไรนะ
ชัดเจนแจ่มแจ้งค่ะ
Explicit นะครับ แล้วอีกคำหนึ่งคือ
tangible ก็คือเป็นอะไรที่จับต้องได้เป็นอะไรที่แท้จริง
ก็คือรูปธรรม <laughs> โอเคนะครับนั่นก็คือ 2 คำครับ explicit and tangible และถ้าเกิดคุณติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่
อืม
episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 4,919 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ
ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Apple Podcast Spotify และทุกที่ที่คุณฟัง Podcast
ผมบิ๊กบุญครับ
ดีค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด
ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.